สิดูแลพระโอรสทั้งสองเป็นอย่างดีพะยะค่ะรีบออกเดินทางกันดีกว่าพระโอรส
ไปลูกหลาน
เดี๋ยวองค์หน้าหัวเสด็จกลับบ้านพวกเราจะเดือดร้อนนะพะยะค่ะ
แม่จะไปส่งทางเนาะลูกหลานเนาะ
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
จากนั้นผู้ฟังเอ๋ยองค์สุทัศน์เพื่อนหายลูกชายบ่เป็นใจ ให้หนีไปพ้นทางห่างกันค้นกรรมกับนี่อย่างของเจ้าสองพระองค์น้อยอ่อนแม่ประทุมเกสรได้แต่ให้ อะไรเจ้าลูกแม่เอ๋ย ลูกของคนทำอย่างสิกล่าวก่อนว่าตาล นำพาพี่น้องมาพบกับนางผีเสื้อสมุทรมอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวปอบแปมอธิพร ส่วนสิทธิ์สมุทรมอบหมายหน้าที่ที่ เรียกบอสกิตชัย
ก้าวเถอะนางอยากให้ผู้เนาอยู่ทะเลหลวง เป็นที่นี้แนวอยากหากมาคนนกตนอาย เราเป็นเมียชายอภัยเจ้าเนาผู้อายน้องกวางใหญ่ ใส่มนตาเด้อเสกไว้ใจอายให้เราหลง ผีเสื้อสมุทรเน่าในของเขตส่งทะเลใหญ่กระแส สิเหลือ การหากินดอกทางสัตว์ผ่านมาเนอทางที่ อายุหลายเด้อปีลำพอมีกรรมเป็นอย่างใหญ่ แต่ทางด้านจิตใจหากมีความหักอายบ่ไม่มั่งดอกหางไป
แต่นั้นกุมมาไทยนามว่าสินสมุ พอหากเป็นชาวมนุษย์อยู่เมืองคน พุ่น แม่บาบุญเป็นเสื้อขี่นี้ ดอกยักษ์ใหญ่ อายุ7 ขวบได้กำลังเท้าจังสาร ทุกวันออกจากบ้านเดินเที่ยวดอกไผ่นา มีฤทธาเหลือหลายแม่นบ่มีแนวอย่าง องค์กุมารมาจาเรื่องไข่สำเนียงอีสานเก่า รอฟังเด้อพวกหมู่เจ้าผมสิเว้า กล่าวนิทานโอ้ยเด้ นอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยลัน นา
เอา เราเป็นอีกอย่างแล้วก็ต้องหัวตีแหละเนาะถ้าเราบ่หัวพวกนี้สิมายานเขาอยู่นี่กันละ โอ้ วันนี้คนหลายค่ะ
อ้าวสูเฮากับเป็นยังเฮากับหัวทำไม
หยุด หัวหาแม่สุดดิ ให้แม่หัวผู้เดียวกับพ่อแล้ว <laughs> เธอลูกหลา สินสมุนมาหาแม่เหมือนนี้ไม่เลี้ยงอะไรกันล่ะลูก
คือจะสิเราเสด็จแม่ สินสมุทรกับหมูนี่ว่าสิพากันไปหาเลาะเล่นอยู่ไส้หาดทั้งพูนอยู่แต่ในถ้ำหลายกระเบือแม่นบ่เฮ้ย แม่นแล้วพระองค์ เมื่อหลายพยาค่ะเสด็จแม่
เธอลูกหลา ลูกเบื่อป่ะลูกหลา ท่านไม่ไปเที่ยวเล่นในภูผาป่าใหม่อย่าพากันไปทำไรให้อนุรักษ์ไว้เข้าใจบ่ฝ่าวพากันไปฝ่าวพากันมาได้อลูกหลาเด้อ
เสด็จแม่ไว้วางใจได้เลยพะยะค่ะสินสมุทรกับหมูนี่บ่พากันไปเฮ็ดแบบนั้นแน่นอน
พวกเจ้า ฟังเล่าให้ดีนะ
พะยะค่ะ
หากสิสมุนลูกแล้วเป็นเอียงไปแม้แต่ป้ายก้อยเดียวเนี่ยพวกเจ้าคว้าขาดเข้าใจบ้าง
เข้าใจแล้วพะยะค่ะ
ดีมาก
และลูกสิไปหาเล่นให้เย็นกายดอกไห้ห่วงนำสหายทั้งปวง ให้สนุกคือคืนสิขึ้นบ้านดอกเมื่อรุ่น แม่อย่าได้ว่าวุ่น โน ว่าวุ่นให้อบอุ่นในทางดี และลูกบ่หนีไปไกล แม่อย่ามีคำหา เวลาไก่มาแล้วสิขึ้นมือดอกหาแม่ อย่าได้คิดอยากแท้ดื้อเจ้า อยู่ของไว้เด้ นอ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ลัน นา
สิ่งสมุนไพรพวกแม่หักเหล่านั้นมันหนักถึงผู้ผาหาแนวซ่าแนวเสงสังเต่งบ่มีใด
เชิญเสด็จแม่ประทับผ่อนได้พะยะค่ะ ต้นเทียนงามล้ำจำทุกปีประเพณีไม่เปลี่ยนแห่เทียนพรรษาเมืองอุบลปีนี้แฟนอายบอกมาลืมสัญญาแล้วละบอนอสาวคนดี ในตอนนี้มายืนหันหลังหันหน้าคอยส่องในตอนนี้มายืนหันหลังหันหน้าคอยส่องคอยมองออกใส่หันใจสองขวาคอนหนวดหัวใจหมุนปันหำทนความจำแต่ปีกายหุ่นสองเขารุ่นพากันเดินเที่ยวใช้ยังอ่อนเกี่ยวยินเสียงตุ่มละเชิงกลอง ที่ชวนมองงามแท้แก่ลายต้นเทียนชมแวะเวียนรำฟ้อนบอนสอนลายมาปีนี้ไม่มีผู้สาวเคียงกายแสนเสียดายเมื่อเธอให้ไม่มาเหมือนเคยลืมใจ ไปเส้นทางอื่นแทนหรือมีแฟนครั้งไม่ลืมอายเหมือนเชยงานแห่เทียนปีนี้งดงามเหมือนเคย แต่ใจเอ้ยมัวมองมือเมื่อเธอไม่ มา คอยจนลาคอยจนลาก็บ่เห็นมาคอยคอยเป่าคอยจนลาก็บ่เห็นมาคอยคอยเป่าหวังมาพบเจ้าได้ยินเจ้าบ่สมใจเด้ มองมองหาทางสูงต้องทางเจ้าอยู่ใส สาวที่นัดไว้เจ้าไปใส่ไม่เห็นมาเจ้าอยู่ใส่ไม่เห็นมาลาลาใจวุ่นวายคนมากมายอายมองหาลืมแล้วหรือสัญญาว่าสิมาไม่เปลี่ยนว่าสิมาไม่เปลี่ยนวนเวียนโทรหาไม่ติดไล่ก็มีแชทก็บ่เห็นรอเจ้าแต่เช้าถึงเย็นรอเจ้าแต่เช้าถึงเย็นก็บ่เห็น คำสัญญาพังเพ ใจบางใจเบาเงาเด่นใจบางใจเบาเงาเด่นใจเซ่คอยเธอเสมอว่าเธอคนเคยนัดไว้แม่จอยแม่นบ่มาลืมสัญญานัดกันที่เก่าลืมสัญญานัดกันที่เก่าลืมให้เขาดึงใจให้เปลี่ยนสัญญาหักมือแห่เพียน บ่มา ซอย ขอบคุณครับ
เสียแรงที่น้องนี่รอก็สิ้นวันพอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานมผ่อนหมอนข้างวางเฉยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไม่แนบคะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องน้ำเอาเธอคำอ้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บบุราเขาข้างเดียวเลี้ยวบังหน้าของโตได้แฟนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นอย่างบ่แต่งคอยเจ้าแล้วเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งเด็กผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ชีพอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่คอยเจ้าแรกเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งเด็กผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ชีพอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากตับใจให้มันแม่จริงๆคันต้มเก่งหลายต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพ่อแต่ที่สมใจเจ้า คันบ่เอายามาพอมามันและแห้งกังหามันอายดินและฟ้าตัวแล้วไม่เฉยพูดถูกเยยมันได้เอาเหลือจังไม่เสียแห้งรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่าง ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจ
คุณจุนได้ที่พึ่งพิงจะเดินตามหาทั่วเมืองขอนแก่นถ้าหากว่าแฟนคนไหนแอบอิงให้ได้พบพานกับแฟนตัวจริงสมหวังทุกสิ่งจะกลับเมืองชุมแพ ใจแท้บ่บันแปรเปลี่ยนไปใจน้องมีแต่อายบ่ไปสอนผู้อื่นชม จังได้ก้มกราบห้อยตามไปฝากกลางเฮินมา หัวไปว่า กับน้อง
หายเสมอด่างจังสารลิ้นในข่าวปานสั่งในสิบโตพี่น้องเอ๋ยบอกให้อวดเก่งยังพอพลังแข่งกา บัดนี้หันมาจากทับกับนั่งมัจฉาป่าใหญ่ซะแล้ว เป็นนั่งเงือกอยู่ใต้เมืองน้ำแม่ทะเล มีถึงพ่อแม่พร้อมอาศัยอยู่เป็นครัว ตัวเป็น คนขาเป็นหางดังป่าอยู่ในน้ำ